บางคนรอ70 ปีนี่เจ้าตุนกี่ปีแล้วนี่
67ค่ะ
67แล้วนี่ยังไม่ได้ดูเพิ่งได้เห็นนี่เห็นไหมนี่คือการ เราน้อมนำความสว่างไสวประทีปเพื่อน้อมนำถวายเราคือสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อน้อมนำให้ เจ้าปู่เจ้าย่า
สาธุสาธุ
รับรู้ว่าเราลูกหลานผู้มาเกิดใหม่มีสังขารวรรณะใหม่เรือนร่างใหม่ศรัทธาต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและเอาพระพุทธเจ้าเป็นเนื้อนาบุญอันสูงสุดของเหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายก็ศรัทธาต่อพระศาสดาวันนี้เป็นวันที่ถ้าเป็นการสมุตินามแห่งเมืองบาดาลจะเรียกว่าวันที่สมุตินามแห่งพระพุทธเจ้าจบการแสดงธรรมตรงกับวันที่7วันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 11และเป็นวันที่พญานาคที่มีความร้อนในพระวรกายอยู่นั้นจะได้คายดวงไฟพญานาคเพื่อถวายตั้งแต่ชั้นบาดาลจนถึงนิมมาวดีตามที่พระเจ้าปู่พระเจ้าย่าและท่านพ่อท่านแม่เล่าให้แก่ข้าองค์พ่อพญานาคานคราชตัดเพชรฟังข้าขึ้นมาวันที่16ธันวาคมปี59ขึ้นมาบ้านเลขที่ 78/6 78/9ถ้าใครเข้ามาแล้วน้อมจิตอธิษฐาน ข้านั้นมาพร้อมกับรอยเลื้อยมาบ้านเลขที่786 789เพื่อมาสร้างบุญบารมีกับกายสังขารนางแพงแก้วคำกองคู่ครองแห่งข้า ข้ากับนางเคยเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอยู่ในเมืองบาดาลเคยปฏิบัติเสด็จพ่อศรีสุโธเสด็จแม่ศรีปทุมมาอยู่วังนาคินคำชะโนดข้าจึงต้องมีหลักฐานในการ
เปรี้ยวระวังข้างหลัง
ที่มาสร้างบารมีเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าทุกอย่างเจ้าตัวน้อยเคยเห็นรอยเลื้อยพอไหม
เห็นพ่อ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
มีจริงไหม
จริง
อันนี้คือหลักฐานนะนี่ลูกหลานที่นี่เห็นหมดนี่อีนี่เคยเห็นไหมรอยเลื้อยพอน่ะ
เคยเห็นจ้า
งามไหม
งาม
ถูกหวยบ่อยไหม
บ่อยไม่
<laughs>
น้อมรับพรค่ะโมทนาสาธุค่ะ ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รับพรทุกประการสาธุเจ้าค่ะ
ขนาดพ่อพราหมณ์ยังต้องเลือกนะลูกเลือกท่านไม่ใช่ว่าจะเลือกเอาผู้ใดก็ได้
ไหว้สาเพคะ
คิดดูว่าเรา ลูกหลานที่ได้มาจุดเทียนวันนี้นะคือสาวกพระพุทธเจ้าที่ และก็เป็นลูกหลานของปู่ของยาที่ท่านเลือกนะลูกเลือกให้เราทำหน้าที่นี้ในการที่ ให้เรารู้ว่านี่คือแสงประทีปที่จะนำทางสว่างให้กับเรา
สาธุค่ะ
เรียบร้อยเนาะลูกเนาะเอาเดี๋ยวลองปิดไฟบ้านดู
ปิดไฟดูลูกปิดไฟทุกรอบอันทุกอันดูลูก
ปิดไฟบ้านดูนะ ปิดไฟทุกหลอดรอบรอบบริเวณ
บริเวณบ้านดูลูก
ขอให้ลูกสวยและรวยมากสาธุสาธุจ้
สำเร็จทุกประการลูก
ปิดไฟดู
สาธุนะคะ
ปิดไฟรอบๆบ้านดูคราวนี้
ตอนนี้จะปิดไฟแล้วนะคะ
นะ
จะเป็นแสงเทียน
ก็จะแสงเทียนส่องสว่างนะ
ที่เหลืองเรืองรองส่องสว่างมาก
ด
อะไรนะเขาจุดอะไรเขาจุดกันหมดแล้ว
ู ใครที่ได้ผ่านมาเห็นนะลูกนะขอให้ดวงเปิดอำนาจวาสนาเปิดแสงสว่างนำทางชีวิตใครที่ติดที่ขัดไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีอนาคตที่ดีหรือว่าไม่มีบุญบารมีที่สูงต่อไปนี้เพิ่มพูนเพิ่มทรัพย์เพิ่มความโชคดีให้แก่พวกเจ้าแสงสว่างให้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยพ้นสัพพะเคราะห์และเสนียดจันไร ขอให้มลายหายไปตกลงไฟไหลลงน้ำข้ามแม่นทีขอให้วันดีๆจงบังเกิดแก่พวกเจ้าใครที่ต้องการสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงบังเกิดให้แก่พวกเจ้าทุกๆคน พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเป็นมหาบุญบารมีพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมเจ้าเปิดโลกพระสงฆ์เจ้าเปิดโลกเปิดโลกครอบจักรวาลขอข้าอธิษฐานสิ่งใดให้แก่ลูกหลานของข้าผู้ได้จุดเทียนในการให้ชัยชนะกับตัวเองและแสงสว่างนำทางชีวิต จงบังเกิดด้วยเถ
ลองปิดดูลูกิ
ด
ลองปิดบนบ้านดูปิดบนบ้านแล้วก็ปิดไฟ
บนบ้านปิดหมดเลยลูก
รอบๆปิดไฟรอบๆรั้วบ้านมีไหม
ไม่ได้อันนี้เป็นไอ้นั่น
สวิตช์ไฟรอบรั้วบ้านลองปิดดู
มันเป็น ดูนะลูกๆนะพวกลูกจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเด้อ พิธีกรรมนี้ดูนะ
น้องเปิ้ลลองปิดไฟสปอตไลท์เราดู
อยู่วังเนรมิต นาคาเศรษฐีบารมีทวดปู่ย่าสัทธธรรม
ไฟนีออนรอบรั้
บันดาลสมบัติ 9754รอบรั้วไม่ได้ปิดนี่ก็ได้นี่ปิดเลยลูกปิดนี่ปิดตรงไหนปิดตรงนั้นไปปิดไป
วเราปิดได้ไหมลองปิดดู ปิดสวิตช์ไฟดูสวิตช์ไฟใกล้ๆนี่เองนั่นแหละ
สาธุ สาธุค่ะ
นานปิดตรงนี้ด้วยลูกนี่
ว้าว
สุดยอด
ไฟบันไดลองปิดดูลูกปิดไฟบันไดดูนี่สวยละคราวนี้
ป๊าด
สวยงามเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยคราวนี้
เหมือนอยู่สวรรค์เลย
อ๋อดูนุ่ม
แล้วสังเกตว่าฟ้าเปิดด้วยนะทั้งที่ว่าฝนตกมาหลายวัน
ขลังมาก
<laughs>
ฟ้าเปิดเลย
น้อมรับพรน้อมรับความโชคดีค่ะสาธุค่ะขอเปิดทรัพย์บารมีเจ้าค่ะสาธุค่ะ
มาบ้านของท่านพ่อ พ่อตัดเพชรของเรา ฟ้าเปิด
สวยงามมากเจ้าพ่อเจ้าค่ะพ่อ
ใช่ลูก
พรค่ะสาธุค่ะ
พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้ามีบุญไหมที่ได้ถวายเทียนกับพ่อ ถวายการที่เราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราเข้าไปนั่งกับท่านพ่อนะเข้าไปนั่งกับท่านพ่อด้านในเลย
มา
ขอให้ลูกมีแสงสว่างนำทางต่อ
ให้ท่านพ่อ เอาเก้าอี้มาให้ท่านพ่อนั่งตรงกลาง
นี่แหละคือแสงสว่างลูกขอพรเอาเลย
สว่างนะคะสาธุค่ะ
ทุกครอบทุกครัวทุกบ้านทุกเรือนทุกชื่อทุกนาม
ให้มาให้เจ้าพ่อเรานั่งตรงกลางท่านพ่อเรานั่งตรงกลาง
นะลูกนะ
ได้เลย
จังเลย
น้อมรับพรความสุขความโชคดีค่ะสาธุค่ะสวยงามมากค่ะเหมือนอยู่ในวังพญานาคเจ้าค่ะเดี๋ยวน้องจะให้ดูรอบๆนะคะพี่ๆแล้วพี่ๆจะขนลุกมาก
เอาเก้าอี้มาให้พ่อตรงนี้
สวยมากสวยมาก
เอาเก้าอี้มาให้ท่านพ่อนั่งตรงกลางพิธี หันหน้าเข้าสู่พิธีพวกเราศิษยานุศิษย์ลูกหลานท่านพ่อไปนั่งบริเวณด้านหลังท่านพ่อนะ
สวยมากเลยนะคะ สวย สวยมาก ไปอยู่ข้างหลังนะแล้วพี่จะได้เห็น อย่างเต็มรูปแบบนะคะนี่ ว้าว พี่แคปนะ งามมาก
มุมนี้ยิ่งสวยมุมนี้ยิ่งแบบเห็นประมาณ180 องศาเลย เอากระดิ่งไหม ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตของพ่อปู่ พ่อปู่ก็ ประกอบพิธีมา ทั้งชีวิตเลยก็เพิ่งมีวันนี้เลยถือว่าเป็นมหัศจรรย์ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อปู่ด้วย อ่ะขออาสาสมัครท่านหนึ่งที่เขียนตัวหนังสืออ่านง่ายๆเขียนใส่สมุดให้ท่านพ่อ
เขียน
เข้ามาทางนี้ลูกมาทางนี้สมุดสีแดง เป็นสมุดบัญชีสวรรค์ของพ่อเองสมุดบัญชีสวรรค์ของพ่อเอง เขียนรายชื่อขององค์เสด็จปู่นับตั้งแต่ท่านพ่อ